โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่วันนี้ผมครับก็จะมารีวิว mod Minecraft PE 0.14.0 อีกแล้วครับอ้าว mod วันนี้ครับผมก็จะ รีวิว mod โปเกมอนนะครับหรือภาษาอังกฤษก็ Pixelmon นะครับก็ประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้ครับแต่ผมเรียกเป็นแบบไทยๆเนาะแบบชื่อไทยๆก็ mod โปเกมอน mod โปเกมอนนะครับง่ายดีเนาะโอเคภาษาอังกฤษก็ Pixelmon ประมาณนี้นะโอเคครับก็ตอนเข้าเกมครับนี่มันจะมีให้เลือกโปเกมอนนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตั้งแต่เข้าเกมนี้ก่อนเนาะนี่ครับตอนสร้างโลกตอนสร้างโลกครับมันจะมีให้เลือกโปเกมอนเอ้า Block Launcher แป๊บหนึ่ง เอาทำไมหยุดทำงานนะอันนึงครับนี่ตอนเข้าเกมครับมันจะมีให้เลือกโลกครับรู้สึกว่ามันจะบั๊กนะนี่ครับตอนเข้าเกมสร้างใหม่เลยนะครับมันจะมีให้เลือกโลกครับไม่ใช่เลือกโปเกมอนนะครับนี่ก็ให้เราเลือกครับเช่นนี่เอาสีแดงเล็กดีกว่าแบบนี้ครับนี่มันเราก็จะได้ตัวนี้มาครับนี่แบบนี้นี่ปิดเปิดได้ครับตรง P ครับกดตรง P นี่ครับโอเคแล้วก็ไปนึงครับเดี๋ยวผมขอบินแป๊บ แล้วก็ให้เราหาโปเกมอนต่างๆครับที่เราจะจับมันนะครับโอเคเดี๋ยวรีวิวพวกนั้นก่อนดีกว่าเนี่ยพวกของเนาะนี่ก็มันจะอยู่ช่องดาบครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย โปเกบอลเหรอโปเกบอลใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็น Ultra Ball นะครับโอเคนี้ Master Ball นี่เป็น Dis อะไรเนี่ย Dis อะไรวะ Dis โปเกบอลนะครับโอเคนี้ Dis Ultra Ball อันนี้ก็ Dis Master Ball นะครับอันนี้ก็เป็น Disco Iron รู้สึกว่าจะเป็น แผ่นอะไรหรือเปล่าดิสโก้อะไรแบบนี้ครับเหมือนเป็นเพลงอะไรมั้งใช่ป่ะผมก็ไม่รู้ครับอันนี้ก็จะเป็นคืออะไรวะ มีวิธี craft ด้วยเหรอ มีวิธี craft ด้วยนะโอ้โหก็ใช้แอป Too Many Items ดูได้ครับโอเคก็เป็นโปเกเด็กแดกแดกหรืออะไรไม่รู้ครับก็ เหมือนแบบที่เอาไว้เปิดอะไรป่ะแบบเป็นที่เปิดอะไรป่ะเป็นไงแบบที่เอาไว้ดูว่าโปเกมอนนี้เป็นตัวยังไงป่ะน่าจะใช่นะเพราะว่ามันก็วางไม่ได้เลยนี้ครับเลยก็หน้าตาคล้ายๆแบบเป็นที่ดูโปเกมอนครับว่ามันเป็นชนิดไหนอะไรนี้อาศัยอยู่แถวไหนนะครับที่เป็นเสียงผู้หญิงนะโปเกมอนตัวนี้อะไรนี่ครับก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันกดไม่ได้ฮะเนี่ยนี่โปเกมอนอยู่นู่นแป๊บนึงเนี่ยมันก็กดไม่ได้ครับเนี่ยแป๊บนึงครับ เนี่ย อะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับโอเคก็ ต่อ อันนี้ก็จะเป็น รู้สึกว่าอันนี้เหมือนจะเป็นเนี่ย candy หายากนะแร ไม่รู้ครับก็มันแปลว่าอะไรแบบหายากอะไรนี้ครับโอเคนี้ก็เป็น เหมือนเป็นธาตุหรือเปล่าอันเนี้ย น่าจะธาตุอะไรนะนี่ก็เป็นไฟนี่มั้งเนี่ยไฟเนี่ยน่าจะเป็นธาตุนะครับอันนี้ธาตุใบไม้อันนี้เป็น พระจันทร์เหรอ Moonstone นะครับ ธาตุน้ำครับอ้าวโหเป็นหินนะนี่เป็นหินนะครับโอเคนี่เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนนี่ผมไม่ทราบจริงๆครับผมก็ไม่รู้เพราะว่าในเว็บมันก็ไม่มีวิธีเล่นบอกครับเลยก็แถมเป็นภาษาอังกฤษเอ้ยมันไม่ใช่ดิมันเป็นภาษาอะไรไม่รู้ครับเลยผมก็ไม่รู้แถมคนไทยก็ไม่ค่อยรีวิว <laughs> เลยผมก็ไม่รู้ครับเลยก็มาเล่นเดาๆแต่ที่รู้เนี่ยครับผม รู้วิธีสู้ครับนี่แป๊บนึงนี่ให้เราเปิดโปเกมอนมาครับแล้วก็ไปหาโปเกมอนนะแป๊บนึงแป๊บหนึ่งครับหาโปเกมอน แป๊บนึงครับโอ้ยโปเกมอนมา เอ้านี่แล้วก็ให้เราเลือกโปเกมอนนะครับโปเกมอนเอ้ยไม่ใช่ดิให้เรากดค้างไว้ครับนี่กดค้างไว้
Charmander.
แบบนี้ครับเอ้ยแป๊บนึงครับ ถ้ามันนี่อะไร skin bug แบบนี้ครับให้เรากดประแจกด Run Show Option นะครับโอเคแล้วก็กดออกครับ นี่โอเคนี่ครับ skin มันจะหาย bug ครับแป๊บนึงทำไมไม่สู้ล่ะจ๊ะ
Charmander.
ทำไมไม่สู้ล่ะจ๊ะแป๊บนึงครับมันไม่สู้อ่ะ
Charmander.
นี่สู้แล้วครับนี่ให้เราครับนี่เลือกเลยครับว่าจะให้มันทำอะไรนี่ถ้าจะสู้ก็กด attack ครับ แล้วก็เลือกคืออะไรวันเนี้ย <laughs> มันคืออะไรเนี่ยเรามี HP อยู่20ใช่ป่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเลเวล9 HP 20ครับดูข้างบนซ้ายครับนี่ฝั่งเราจะเป็นชาแมนเดอร์ใช่ป่ะชาแมนเดอร์ เลเวล5 HP 11นะครับจะสู้ยังไงดีแล้วอันนี้เป็น <laughs> แบบหนึ่งข้างล่างทางซ้ายเป็นไงเนี่ยฮะ แบบหนึ่งครับ มันบอกว่าเวทรอ กรุณารอสักครู่แล้วมันทำอะไรกันไม่เห็นต่อสู้กันเลยฮะ วิธีเล่นสู้มันเล่นไงเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งแล้วทำไมนี้มันขึ้นอย่างนี้เลเวล15 HP 11เหรออันนั้นเหลือ HP 19อ๋อแบบนี้หรือเปล่าก็กดสู้ต่อหรือวิ่งเอ้า
Charmander.
วิ่งหนี เอ้าบอกกันเชื่อค้างเลย โอ้โห ก็วิธีสู้ก็ประมาณนั้นนะครับผมก็ไม่รู้เพราะว่า mod นะครับมันรู้สึกว่ามันเป็นแบบทดสอบอยู่ครับเพราะว่ามันเป็น beta ครับโอเคก็อาจจะมี bug อะไรเนี่ยแบบเด้งออกอะไรอย่างนี้ครับเลยผมก็ <laughs> ประมาณนี้อุ้ยตกใจ
Charmander.
โอ้ ตกใจหมดเลยอะไรขึ้นมารู้สึกว่าจะ bug แล้วครับเลยผมก็ไม่รู้ครับโอเคครับก็อ่ะสำหรับ mod นี้ครับใครชอบ
Charmander.
เอาอีกแยะ bug อีกแยะ ก็ลองไปเล่นดูครับเพราะว่ามันเป็นตัวทดลองนะโอเคครับก็สำหรับ mod นี้ครับก็วิธีลงนะครับก็ให้เราครับโหลดไฟล์มาครับ โหลดไฟล์ mod มาโอเคแป๊บนึงครับนี่แป๊บนึงครับเดี๋ยวขอลบแป๊บนี่ครับโหลดไฟล์ mod มาครับนี่แล้วก็ให้เราครับทำการแตกไฟล์ครับนี่แตกไฟล์เลือกแตกไฟล์ไปที่ครับแล้วก็กดตกลงครับโอเคก็จะได้แฟ้มนี้มาครับแป๊บนึงนี่จะได้แฟ้มพวกนี้มาครับก็ให้เราครับทำการ Copy แฟ้มนี้ครับเนี่ย แฟ้มนี้นี่แฟ้มนี้ครับนี่กด Copy แล้วก็ให้เราไปวางไว้ที่เกม com.mojang ครับนี่กดวางครับโอเคนี้ผมวางไว้แล้วเนาะเขียนทับเลย โอเค นี่ครับ แล้วก็ให้เราออกไปเข้า Block Launcher ครับ โอเค กด Return to Normal ครับ แล้วก็เข้า Block Launcher โอเค แล้วก็ให้เรากดประแจครับ แล้วก็กด Launcher Option โอเค แล้วก็ให้มากดเปิดตรง Texture Pack ครับ โอเค นี่ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเตรียมตัวอะไรก่อนเนาะ เผื่อบางคนไม่เข้าใจครับ สมมติปิดอยู่ใช่ไหมให้เรากดเปิดครับ ตรง Texture Pack แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กด Select ครับ แล้วก็หาไฟล์ที่เราแตกเอาไว้ครับ นี่ก็คือแฟ้มนี้ที่เราแตกไว้ แล้วก็กดเข้าไปครับ นี่ จะเจอ Texture Pack ครับ จะชื่อว่า Textura ใช่ป่ะ texture textura textura เฉยเลย texture ครับ โอเค texture.zip กดไปครับ นี่ก็จะเป็นนี้ครับ แล้วก็ให้เราออกไปเปิด enable mod pe script support ครับ กดเปิดเลย แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กด import นะครับ แล้วก็กด local storage โอเค แล้วก็หาแฟ้มที่เราแตกเอาไว้ครับ นี่ จะชื่อแฟ้มนี้ที่เราแตกไฟล์ไว้นี่ จะมีไฟล์ mod อยู่ครับ pixelmon pe.js นะครับ นี่ก็เห็นเป็น beta อยู่เนาะ beta 3ก็เป็นตัวทดลองครับ ก็อาจจะมีบั๊กอะไรต่างๆครับเครื่องค้างได้ครับ โอเค ก็ยังไม่สมบูรณ์เนาะ ไม่เหมือนแบบของคอมอะไรแบบนี้ ฉุยเลย โอเค ก็กด play ครับ เข้าโลกปกติเลยครับ โอเค นี่ ก็เลือกเลยครับเลือกแล้ว เอา อะไรวะเนี่ยอันนึงครับ ก็ mod นี้ครับ ก็อาจจะมีบั๊กทำให้ mod error เครื่องค้างอยู่นะครับ ก็ผมก็ไม่ทราบครับ เพราะว่านักพัฒนาเขาก็พัฒนางานเนาะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับ mod นะครับ ถึงมัน error เดี๋ยวนี้ครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะโหลด mod มาไม่ครบอะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าโหลด mod มาครบแล้วลงถูกวิธีแล้วมันเล่นแล้ว error อย่างนี้ก็แสดงว่าเกี่ยวกับ mod แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นตัวทดลองเนาะโอเคครับ ก็สำหรับ mod นี้ครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะเผื่อใครอาจจะเล่นไปแล้วสนุกติดใจอะไรอย่างนี้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับลิงก์โหลดนะครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปครับ ก็ไปโหลดกันได้ครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายยู